ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ไมโล ทรี in วัน
กลับสู่ช่วงที่สามค่ะ Here we ค่ะ
อันนี้ไม่รู้เฮียวีห้าหรือเฮียวีง่วงนะฮะ
เออเดี๋ยวพี่โจ เออ
เฮ้ย
อืมเอ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้
แรง
เข้าช่วงเข้าแล้วเหรอ
เข้าแล
เออ้
ว
กำลังนอนฟินเลย
อ๋อ
ขอโทษคุณผู้ชมก่อนนั่งท่าอะไรอย่างนี้
โอ้
โอ้เดี๋ยว
คุณผู้ชมคะ
เสียงลกด้วยแบบ
ขอโทษด้วยค่ะ
อ๋อ
ที่วันนี้ดิฉันต้องนั่งอย่างนี้ต้องนอนอย่างนี้มีที่มาดิอาจารย์
เพราะ อ๋อ
เขาบอกว่าท่านอนสื่อนิสัย
ใช่
อืม
วันนี้เนี่ยในช่วง Here We Are ครับคุณผู้ชมครับผมจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับท่านอนเนี่ยนะครับมาให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยที่คุณนอนอยู่เนี่ยนะครับมัน
ค่ะ
คุณเป็นคนยังไงใช่ไหม
สามารถ ถูกต้อง
มันก็จะมีเบสิกคือหงายคว่ำ
อาจบอกนิสัยได้ ความ
คว่ำ
คว่ำหน้า
ตะแคง
ตะแค
หน้าหัน
ง
ใช่
ตะแคง
ครับผมซึ่งข้อมูลวันนี้พี่แชมป์ครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตนอนเลยนะ
อืม
อ่า
อ่า
นะฮะวันนี้เนี่ยผมได้ข้อมูลมานะครับจากศาสตราจารย์คริสออลซิโคสกี้เป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยการนอนหลับ
อ๋อ
ที่เมืองนอกเขามีการวิจัยแบบจริงจังเลยนะ
ของประเทศอะไร
ของอังกฤษ
ค่ะ
อ่า
ทางตอนใต้ของอังกฤษนะครับ
มา
เขามีอยู่ไม่กี่ท่าที่เป็นหลักๆนะอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเราคัดมาเฉพาะที่แบบเป็นหลักๆที่
ค่ะ หลัก
ท่านอน
ที่ชาวบ้านเขานอนกันเยอะๆอย่าง
อ่ามา
ๆอ่า
บางคนจะบอกว่าเฮ้ยโจโจ้ข้อมูลนายไม่ลึกเลยก็พี่เล่นนอนเอาขาขึ้นมาเกี่ยวหัว
อืม
ก็เอา
อย่างนี้
ไม่เกี่ยว
ผมไม่มี
คว่ำหงายตะแคง
กัน
ถูกต้องท่าแรกก่อนนอนคุดคู้
เป็นไงวะ
อ่า
อันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยนอนบ่อย
นอน อืม
วิววิววิวนอน
คุดคู้จะเป็นอย่างนี้
เฮ้ยแต่ไม่คุดขนาดนั้นนะพี่
ประมาณนี้ประมาณนี้
นั่นมันงูแล้วนั่น
คือบางคนก็จะมีหมอนข้างไงก็จะอ่าเกาะกายอย่างนี้เขาบอกงี้ครับคุณผู้ชมครับคนที่นอนคุดคู้เนี่ยนะครับจะมีลักษณะนิสัยขี้อาย
กายกายอ่าใช่ใช่ใช่ โอ้ยวิวเลยพี่ขี้อาย
อ่อนไหว
ใช่เลยอ่ะ
เซนซิทีฟ อย่าถีบ พอบอก sensitive นางสาวไทยมาอีกแล้ว
แค่ขยับงี้เฉยๆ
อ่ะอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าท่านอนแบบนี้เนี่ย
เออ ค่ะ
มันสื่อให้เหมือนกับว่าตอนเด็กๆไงพี่ที่อยู่ในท้องแม่
อายอายอาย
อ่าใช่ครับตัวก็จะขดอยู่อย่างนี้ตอนเด็กๆขดอยู่อย่างนี้อ่านะฮะ
เออ พี่แชมป์หนูเป็นคนขี้อายไหมขี้อายเนาะ
ถูกต้องนะครับไปที่ท่าต่อไปเลยแม่อาจารย์
ครับ
ทำไมไม่ตอบ
อย่ายุ่งกับเขาเยอะ <laughs> ท่าต่อไปเนี่ย
ทำไม
นอนตะแคง
อ่าอันนี้ท่าผม
อ่ะนะ
จริงป่ะอาจารย์นอนตะแคงเหรอ
ไหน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 ตะแคงแบบไหน
จริงป่ะ ตะแคงแบบนี้ เนี่ยทำขาตรงๆอย่างนี้
ผมจะมีหมอนข้างอันหนึ่งแล้วผมจะตะแคงอย่างเงี้ย
อ่ายังไงยังไง
โทษนะฮะ
อ่าฮะ
มาอย่างงี้แล้วก็จะมานี่อย่างนี้เลย
อ่า
อ๋อ
ลักษณะอย่างเงี้ยฮะคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าคนที่นอนลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นคนง่ายๆโดนๆอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
ง่ายๆโดนๆอ่ะเหมือนคอนเซปต์รายการเราอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าง่ายๆโดนๆชอบเข้าสังคมนะครับแล้วก็
อ๋อ
แต่ที่ต้องระมัดระวังเนี่ยคือเข้าสังคมไปแล้วเนี่ยเขาเนี่ยจะโดนคนหลอกง่าย
คือ อื
คือเป็นคนแบบเขาเรียกอะไร
ม
positive thinking นะ
อืม
คิดในแง่บวก
เอ
โอเค
โอ้เดี๋ยวนี้สิ่งที่คิดได้ไอ้โจสุดยอด
อ ถ้าต่อไปถ้าต่อไปพี่โจ
ถ้าต่อไปไปด้วยความรวดเร็วครับผมนอนตะแคง
เออ
อืม
แต่กางแขนออกเงี้ย กางแขนกางขาออกเงี้ย
อ๋อ
คิดออกป่ะบางทีก็นอนอย่างเงี้ย
นอนท่าเหมือนคน
อ๋อ
เอ่อนอนอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณแบบเนี้ย
เหมือนคนเดี้ยงเลยอ่ะ
เออเหมือนแบบโดนสิบล้อชนมาอะไรอย่าง
อ่า
อ่
เงี้ย
สื่อว่าอะไร
า
เขาบอกว่าอย่างเงี้ยคนที่นอนอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นคนขี้ระแวง ไม่ค่อยไว้ใจใครนะฮะตัดสินใจสมมติว่าถ้าเกิดจะเลือกอันเนี้ย
อ่า เฮ้ย
เลือกเลยไม่เปลี่ยนใจ คือไม่โลเลแต่จานนะ
อืม นี่เลยนี่เลยท่าพี่แชมป์
นอนคว่ำนะอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะนอนคว่ำแล้วก็เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย
หนูเคยเห็น
อยู่ข้างๆอย่างเงี้ย
เออ โอ้โหใช่เลยอ่ะ
บางทีก็แบบมีสายขานั่นนู่นนี่
ท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่คุณหมอบอกว่าเป็นท่าที่อันตรายที่สุดท่านี้เป็นท่าที่ไม่ควรนอนที่สุดอ่าสื่อว่าอะไรโจ
เขาบอกว่านอนท่านี้คุณผู้ชมครับ
เออ
จะเป็นคนที่ชอบเฮฮา
อืม
สนุกสนานเวลาอยู่กับกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยเออบางคนถ้าเกิดแบบว่าดูแล้วเนี่ยไม่ค่อย
อ่า
friendly แต่ไม่จริง เพราะว่าเขาจะจะอยู่กับกลุ่มเพื่อนแล้วก็เฮฮาสังสรรค์
อ๋อเฉพาะกลุ่ม
ถูกต้องแต่ใจร้อนใจร้อนไม่เท่าไหร่ไม่ฟังคำวิจารณ์ของคนอื่นด้วย
นี่อ๋อ
ไม่รู้นะไม่รู้นะไม่รู้นะ
อันนี้แค่
อันนี้ผมพูดตามตำรานะ
อันนี้มันตามตำราแต่ทุกอย่างมีข้อยก่เว้น
อา
มีข้อยกเว้นท่าสุดท้ายนอนอย่างนี้เลย
อ๋อ
นอนแผ่เลยท่าแบบ
แบบปลาดาว
เหมือนปลาดาวอย่างนี้เขาบอกว่าคนที่นอนท่านี้คุณผู้ชมครับเป็นคนที่ถ่อมตัวผูกมิตรแล้วก็ไม่ชอบแบบไม่ชอบตกไปเป้าสายตาของใครอ่ะ
อืม อ๋อ
ไม่อยากเด่นดังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลเอามาฝากกันในวันนี้
ขอบคุณมากนะฮะ
ค่ะโอ้โห
แต่วันนี้ยังไม่จบดีอาจารย์
อะไร อะไร
เออ
Here We ห้าของเราเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับผมอยากจะนำเสนอสิ่งที่มันมันทำให้ผู้ชมเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็สนุกได้มากกว่าข้อมูลที่ผมเอามาเสนออีก
ครับ
ค่ะ
วันนี้มีคลิปมาฝากด้วยคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมมีหนึ่งคลิปนะครับที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลครับ
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยเวลาปั่นฟรีคิกใช่ไหมอาจารย์เขาก็จะมีการยืนกำแพง
อืม ค่ะ
ถูกไหมแล้วก็จะมีแบบผู้เล่นของฝ่ายที่ได้ตั้งตั้งเตะเข้าไปแทรกซึมถูกป่ะ
อืม
เขาเรียกว่าไปเหมือนกับว่าไปรบกวนกำแพงทีมรับ
อืม
ถูกต้องแต่วันนี้ครับแท็กติกนี้เนี่ยผมก็เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกัน
อ่า
ค่ะ
แล้วมันเกิดผิดพลาด
คุกเข่าคุกเข่าเนี่ย
มันเกิดผิดพลาดจะพลาดอย่างไรนะครับจะเจ็บแค่ไหนอ่ะไปนะฮะ
คุกเข่าอยู่ไง
นี่ครับเห็นไหมฮะผมเพิ่งจะเคยเห็นว่าทำไมเขาต้องคุกเข่าอาจารย์
คือ
เหมือนกับเป็นการกะระยะให้ทีมตัวเองอย่างนี้ป่ะ
ดูว่าจะมาหมากไหนนะฮะ
อ่าแล้วเนี่ยแหละครับดูฮะตั้งใจดูให้ดีๆครับ
เออ หนึ่งสอง
ปั่นไปเปรี้ยงโอ้โห
เรียงอุ้ย
เน้นๆเหนาะๆ
<laughs>
อุ้ย
แล้วดูฮะเพื่อนเขาไม่ลุกด้วยนะครับ แต่มันเป็นเกมเป็นเกมตั้งรับไงเห็นไหมฮะ
พี่ อุ้ยเต็มเต็มเลยอ่ะ
อีกทีไหมอีกรอบไหมเนี่ยนะครับ
เต็มเต็มหน้าเลยอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยอันนี้คือแท็กติกของเขา
คือคือนึกว่าจะทำอะไรอ่ะ
อ่าฮะ
อันนี้คืออย่าคืออย่าทำดีกว่าไหม
เออเจ็บด้วย
คาดเดาว่าเนี่ยคือไปเป็นการไปกะระยะให้เพื่อน แล้วเนี่ยฮะดูฮะคนที่ได้ปันเป้ง
โอ้
เต็มเต็ม
อุ้ยเต็มเต็มหัวเลยอ่ะ
เต็มเต็มใบหน้า
เออ
คืออันนี้เนี่ย
น็อกไปเลย
คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเพื่อนเขาหลังจากนี้เนี่ยเป็นอย่างไร
เป็นยังไงบ้าง
คลิปที่สองไปเลย
คลิปที่สองเลยนะฮะ
ไปเลยไปเลย
ค่ะ
ต่อเนื่องคุณผู้ชมเป็นการแข่งรถ
โอเค
อืม
พี่แชมป์ เคยดูเรื่อง Fast and the Furious ไหม
เออดู
อ่าดูดูดูมัน
ชื่อภาษาไทยอะไรนะเร็วทะลุนรก
เออ
นรกแตกอะไรเขาเนี่ยนะฮะ
นั่นแหละ
ครับ
วันนี้เนี่ยผมมีคลิปจากเพื่อนผมที่อยู่ที่เกาหลี
อืม
เขาส่งมาให้เลย
ส่งมาให้ดูเลย
โจต่งเปิ้ลนี่ปีจำดูนะปะวาวก็คลิปนี้มันตลกดี
อ๋อนี่
อย่างนี้อ่ะคุณผู้ชมลองไปดูครับว่าใครที่เคยเห็นการแข่งรถเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยแข่งด้วยใจ
เกาหลีผสมใต้ ค่ะ
อ่ามาดูดู
เห็นไหมฮะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยกำลังเร่งเครื่องกันอยู่
ไป อ่ะ วิ่งแข่งกัน
สุดท้ายพี่จะเร่งเครื่องทำไมฮะยังไม่จบเท่านั้นมีอีกคู่หนึ่งมีอีกคู่หนึ่ง
เพื่อ เพื่อมีมีคู่หนึ่ง
นี่ฮะมีการตบไฟหน้าด้วยนะครับ
นี่กับพริบไฟ
รถเนี่ยคาดว่าความแรงน่าจะไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบแรงม้าแล้วเดี๋ยวดูครับว่าเขาจะแข่งกันยังไงครับ
สอง หนึ่ง go
ไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้วครับ
อุ้ย ช้ามากเลยอ่ะ
ดูดูดู
เดี๋ยว คนเข็น
นี่
ออกกำลังกายมาในตัวคะ
ถูกต้องอันนี้เนี่ย
โอ๊ย
ผมว่านะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครเนี่ยดูแล้วเนี่ยนะฮะลองเอาไปทำตามอันนี้อันนี้สนับสนุนเลยนะเพราะว่าหนึ่งไม่อันตราย
เออ อืม
ถูกไหมสองได้เป็นการออกกำลังกายไปในตัว
อืมใช่ไม่อันตราย
จริงๆวิธีเข็นอย่างเงี้ยหมอบอกอันตรายนะวิธีเข็นสมมติบางครั้งเราเจอรถที่แบบจอดขวางเราอยู่ตามห้างเนี่ยควรจะต้องใช้ก้นเนี่ยเข็นหันหลัง
ฮะ ครับ อ๋อ
อืม
เข็นดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
หันหลัง
อ่าคลิปที่สามไปเลย
คลิปที่สามอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีอุปกรณ์มาก่อนอ่ะทีมงานขออุปกรณ์หน่อย
อืม
อ่ะตอนนี้ทีมงานเอาอุปกรณ์มาแล้ว
ค่ะ
อะไร
นี่คือกระป๋องโค้ก
อ่า
เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับนี่ด้วย
เออ
กระป๋องน้ำอัดลมกระป๋องโค้กนี่แหละ
โอเค
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้แล้ว
เดี๋ยวพี่แชมป์และวิวเนี่ยต้องลองด้วยนะ
อ่า
อืม
อ่ะอยากรู้เหมือนกันคุณผู้ชมครับไปพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยเขามีความสามารถครับพี่เขาสามารถเอากระป๋องน้ำอัดลมเนี่ยนะฮะ
อุ้ย
ทำเป็นเสียงรถ
เอฟ วัน
ผมคาดว่าน่าจะเป็น
อ๋อ
เอฟ วัน หรือไม่ก็ซุปเปอร์คาร์
คล้ายๆเลย
มาฟังมาดูกัน อันนี้เนี่ย เริ่มสตาร์ทเครื่อง
อุ้ย
เหมือนที่พี่ไปสิงคโปร์มา
อ๋
เออ
ใกล้เคียงไหมเสียงรถ
อ
เกียร์สามไปแล้วเกียร์สามไปแล้ว
อ๋อ
ร้อยยี่สิบ
อุ้ยเหมือน
เพิ่มพลังเสียงให้ โอ้โห
อุ้ยเหมือนมาก
ไม่ธรรมดา นี่แล้วมีผ่อนคันเร่งได้ด้วยอ่ะ ดูฮะดูเขาเขย่า
มี ตกหลุมตกหลุม
ในฐานะที่อาจารย์เป็นคนเดียวหนึ่งในสามของเราที่ได้ไปดู เอฟ วัน แล้วใกล้ที่สุดด้วย
อ่า
Exclusive ที่สุดด้วย
ต้องรู้ว่าเสียงเป็นยังไงเป่าเป่าเป่าในขวด
เป่าไงอ่ะ
อาจารย์ดูเขาทำยังไงอาจารย์ก็ทำอย่างนั้นอ่ะ
เป่าเป่า
อืม
โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แซมน้ำลาย
ให้ทำให้ทำ เอฟ วัน ไม่ทำเสียงเรือใบ
ไม่
เสียงฟู
แล้วไม่มีน้ำลาย
เอามาอาจารย์ตั้งใจเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกดิเอาอีกดิ
ไม่ได้ไป
อ่ะเวลเวลเวล
เร็ว
อุ้ยนี่ทำไงอ่ะ
เป่าให้เป็นเสียง เอฟ วัน ครับผม
โอ้ยมันไม่ไหวอ่ะ โอ้พี่โจ
เหมือนอันที่เสียงเหมือนชักโครกเลย
อ่ะ
ไม่ work ไม่ work
จากการที่ผมได้ศึกษาคลิปมา
มันมีเทคนิคในการเป่า
นี่ผู้ชมครับ วิธีการก็คือว่าต้องบีบกระป๋องนิดนึง
อ๋อต้องบีบ
นี่นะบีบกระป๋องนิดนึง แล้วข้างในเนี่ยควรจะมีน้ำเล็กน้อยแล้วเราก็เป่าเข้าไปเป่าลมเข้าไป
เฮ้ยพี่ทำไงอ่ะ
เสียงมันออกมาจากคอ
เอ้ย
เดี๋ยวดิจานนี่ซ้อมอยู่นี่เกียร์หนึ่ง burn ยางเลยไหมเอาแบบ burn ยางเลยไหม
อ่าเบิร์นยาง เอ้ยพี่พี่ให้เสียงเลยอ่ะ
เอาเอฟ
อืม
วัน มาของแท้คุณผู้ชมครับ เอฟ วัน
อุ้ยให้ถึงนะพี่แซม อ๋อ ต้องมีหายใจด้วย
มันเหมือนเสียงไอ้นั่นน่ะไดโนเสาร์จูราสสิกพาร์คออกออกลูกอยู่
อ่ะ
มัน
โอ้ไม่ง่ายเลยอ่ะ
อ่ะคุณผู้ชมฮะ
จริง
นี่คือเรื่องราวของ Here We ฮา
ๆอืม
ในวันนี้เอาไปพักก่อน
เราไปทำกันดูเองนะจ๊ะ
เดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ จัดไป
จัดไป